สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้วิถีไทยกสิพาท่านผู้ชม มาเลาะหาตีปลาอยู่แถวนี้แหละครับ นี่ละนี่ละว่างท่าจอดเฮือหมู่หกเฮานี่ละ เบิ่งพี่น้องชาวประมงเฮากำลังซ่อมเฮือครับเบิ่งนู้ เฮือนี่เฮ็ดเองครับ มันหัวมันยังมากับปะเอาซ่อมเอา วิถีไทยเฮา ปะเอายาเอาซ่อมเอา เครื่องนี่ห้วยเค้นโบอันเสื้อสูบมันนี่อันซ้ำหัวทงหัวเทียนเนี่ยเอามาคัดเอา คัดแล้วคัดอีกอยู่หั่นแหละครับ ไปเสย เอาเดี๋ยวเฮาสิพาท่านผู้ชมมา จอดจึ้งตีปลาข้อแถวๆนี้แหละเนาะบางเทื่อผัดได้มัน ปลา โทตะวันก็กำลังย่อแสงลงพี่น้องเอ้ย คักครับ บางคนก็บอกว่าวิถีไทย ไม่ต้องตีหรอกปลานะมาชมบรรยากาศตะวันรอนที่หนองหารนี่แหละ ไม่ได้ก็ช่างมันปลานะ พามาชมตะวันรอนนี่ก็โอเคแล้วบอก ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบรรยากาศเนาะ บางเทื่อได้ปูได้ปลาเมื่อต้มเมื่อแกง มามามาท่านผู้ชม นี่แหละเอามุมนี่แหละเนาะ เฮ้ย เป็นแนวใด คืออยากเลื่อมตาอยู่บ่ เอามุมนี้ก่อนเนาะเอามุมนี้ก่อนเนาะ ตะเว้นนี่ก็อยากมันย่อแสงก็ยามัน เดี๋ยวเฮามาหา บ่อน สวยๆงามๆ ปะทิโท กำลังตีคักๆผัดกล้องล่มแต่ว่ามื้อนี้ บ่มีลมเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่มีลมก็ถือว่า ได้การครับได้การ เอาเดี๋ยวปรับจักหน่อย ปรับจักหน่อยเนาะ ธรรมชาติของการหาปูหาปลานี่มันก็ มือได้มือบ่ได้ครับ ถ้าได้ก็ถือว่า โชคดีเนาะแต่ถ้าบ่ได้นี่ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่ามาเล่นมาออกกำลังกาย อยากอึดท่านผู้ชมเอ้ยบ่มีฮดโตไล่ ปกตินี่มันก็สิเลข ตีไปแบบนี้สโย ไล่สาบอยู่ได้นี่ อ๋อ เดี๋ยวท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อย คุณนะ ปอ ทะผู้ วิหกท่านผู้ชมเอ้ยนกครับเห็นอยู่บนนั่นนะ ใกล้ๆหนึ่งได้นี่ โอ้โห ฝูงนี้แห้งพิลึกครับนี่ เอา ท่านผู้ชมหลายคนก็บอกว่า วิถีไทยดูนกก่อนก็ได้ว่าสันอย่าเพิ่งตีปลานั่น โทษ มาทางพุ่นครับมาเรื่อยๆสองโตนี่แสดงว่าเป็นจ่าฝูงแม่นบ่นี่ บินมานี่คุมปิดท้ายรายการปะโท ยังมีเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเลย ปะโท พุ่นนะ มันกะสิสะท้อนแสงก็อยากเลื่อมจักหน่อยเนาะท่านผู้ชม เวลาเบิ่งมันบินนี่มีความสุขได้แม่นบ่ท่านผู้ชมมันสิกระพือปีกแล้วก็ จึ้งนะกระพือแล้วก็จึ้งจึ้ง ป้านกหยังท่านผู้ชม นกเป็ดได้เนาะแม่นบ่ นกเป็ดนกเป็ด นกเป็ดครับนกเป็ดได้นกเป็ดได้ โอ้เบิ่งนู้ ป้า ตัวนี้คือมาเดี่ยวท่านผู้ชมมาเดี่ยวได้นี่ โอ้ มาเดี่ยวมาเดี่ยวครับ โอ้โห สวยงามครับ มันก็เป็นช่วงเวลาที่มันกำลังบินกลับรังเนาะก็สิมาเป็นหมู่มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาสิมาตีปลาเฮาต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวถ้าหากว่ามันมาอีกเฮาก็สิ มา เลือดเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเป็นช่วงๆ เพราะว่า นกนี่มันก็เป็นธรรมชาติของมันก็ต้องบินกลับรัง มันก็สิต้องบินกลับรังของมันก็ เป็นเรื่องของนก มาเฮามาหาตีปลาต่อครับ ว่าวิถีไทยนี่ บางคนเพราะว่ากำลังตีปลาคักๆเรามาเบิ่งนกเบิ่งหยังอยู่เบิ่งได้เนาะท่านผู้ชม มาเบิ่งนกได้ ปลาก็ยักตีนกก็ยักเบิ่ง โอ้ อาจจะได้ ลวกขึ้นหัว ข้ามที่อยู่ตรงนู้น สิมาเบิ่งด้านนี้เนาะท่านผู้ชม มาเบิ่งตะวันรอนอยู่มุมนี้ครับอยู่มุมนี้นี่ โทวิถีไทย ตะวันคือดวงใหญ่แท้เห็นเปล่า เดี๋ยวสิปั๊บให้มัน สลัวสลัวลงเนาะ นี่เอามือแตะบาดนี่โท เอามือแตะ มีไล่มากินท่านผู้ชม มีไล่ออกมา อาจมีปั้วขึ้นก็ว่าบ่ได้ครับ มีไล่มีไล่มีคลื่นมีคลื่นท่านผู้ชม มีคลื่นนะ ผู้ชมเอ้ย ครับครับ เดี๋ยวยับมาทางนี้เนาะมาเบิ่งมุมนี้มาเบิ่งมุมนี้ สวมมันท่าเฮือเขาเฮือเขาบ่ทันได้มานี่ มุมนี้ วัตถุคืออยากล้ม ท่านผู้ชมเลย คืออยากล้มอยากล้ม เอามุมนี้เนาะมุมนี้ จากบาท2 บาทย้ายไปเรื่อยๆครับธรรมชาติของการตึกปลานี่ บ่อนนั้นบ่มีกะตีบ่อนนี้บ่อนนี้บ่มีกะตีบ่อนนั้นไปเรื่อยๆครับ ง่ายเด้ บ่แน่มันอาจจะปลวกออกมาในหญ้าแต่ว่าบ่ได้ แล่นออกมากินนะอยู่ในหญ้าในหยัง ปลาพวกนี้ อยู่ในริม เงียบไอ้ป่าท่านผู้ชมเลย เงียบอยากเงียบ โอ้ มื้อนี้คือมีนกนางแอ่นหลายแท้ท่านผู้ชมมื้อนี้ หันมาทางนี้ครับ มาทางนี้บัดนี้ มาตั้งทางนี้ โอ้โห นี่ หมุนมาทางนี้เนาะ มาตั้งทางนี้ครับ จักว่าสิทรงคือ เอา ปาโถ ท่านผู้ชมเอ้ย คักขนาดตัวนี้ อย่าล้มเท่านั้นแหละแม่นบ่ เอา เดี๋ยวขออนุญาตตั้งมันก็คักก่อน มีโอกาสล้มเพราะว่ามันไปทางหน้าโพด เดี๋ยวสิเนิ่งๆ มาทางหลังจักหน้อย โอ้ เป็นจั่งใดครับท่านผู้ชม เอาจึงแจ้งขึ้นมาเนาะ นี่แหละ ประมาณนี้แหละวิถีไทยว่าซั่น กำลังสวยเลย โอ้ คากกผือแล้วบัดนี้ โอ้ย โอ้ย บอกว่าตีปลานี่ ความพยายามอยู่ไส ความพยายามก็อยู่ที่นั่น ไหน ไหน เฮ้ย โมมีการบ้อนหลัดหน้าอีกโอ้โห ตื่นตื่นตื่นท่านผู้ชม อยากตื่นอยากตื่นเนาะ อยากตื่นครับอยากตื่น มามุมนี้มามุมนี้ มามุมนี้ ชาวประมงกำลังเอาเรือเข้ามาครับท่านผู้ชม เบิ่งเรือประมงเข้ามาสะก่อนเนาะโอ้ ปาทิโท วิถีไทยบ้านท่าแฮ่เฮานี่ ต้องมา เบิ่งการทำมาหากินเฮือหาปงหาปลาได้ ท่านผู้ชมเอ้ยเอามาเบิ่งนี่ เบิ่งนู้เอาตั้งคักๆ เฮือกำลังแล่นเข้ามาไปผู้ เป็นวิถีชีวิตของชาวท่าแห่ของเฮา ผู้นะนกแตกวุ่นๆทั้งเทิงผู้ ท่านผู้ชมเอ้ย ไป บรรยากาศยามแรงๆครับยามแรงๆนี่ ตะวันก็ สิลับขอบฟ้าไปทางพุ่นแล้ว ชาวประมงก็ออก ไปใส่มองมา บ่นี่เฮือนี่ ไปใส่มองมากับพุ่นแหละ แรงๆพุ่นละบักสิตีสองพุ่นละจังไปยามบัดนี้ เบิ่งดู ยังบ่เห็นครับยังบ่เห็น <laughs> เป็นได้ไปใส่มองไว้ โอ้หันดีครับแม่นอีหลีครับไปยามจักมองบัดนี้ตีสอง
ตีสองตีสาม
ห่านปลา เหือเรางามขนาดท่านผู้ชมเอ้ยพุ่นนะ เอ้ย สีแดงคาดสีเขียวครับ เป็นเรือนำโชคได้หรือว่าเรือนำโชค เป็นเรือคู่ชีวิต เวลา หันแล้วยังว่า บ่อนรับบ่อนนอนก็อยู่นี่เราว่า ฝนตกฟ้าห้องก็ต้องอยู่ในเฮือนี่ล่ะ <laughs> เอ้ย คักคักท่านผู้ชมวิถีชีวิตของชาวประมงเฮานี่ มันบ่แม่นธรรมดาครับ หากินหาอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย คักคักครับ มาวิถีไทยก็หาอยู่หากินคือกันนี่ มาท่านผู้ชม จักสิได้บ่ได้ละจะตีไป น่าสิปูมาใส่ก็ว่าบ่ได้ครับ ปลวกเหินกว่าเนาะ ตัวใหญ่เนาะท่านผู้ชม คานออกมาแบบ เหยื่อยัง เหยื่อยัง กัดมือกันนะ สิเว้าเลย เขาบอกว่าปลานี่มันสิอยู่หนองหกๆ ได้ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งหนองนี่เนาะ มาเบิ่งหนองบัวนี่ นี่ แต่ว่าตะวันก็ยังคงรอน ตะวันรอนไว้เนาะ มาเบิ่งหนองบัว หนองบัวนี่ นี่ หนองนี่ครับ ท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่งหนองนี่นี่ ตีหนองบัวนี่ เบิ่งนู้น มีบัวสีม่วงนะ ท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่ง นี่ เอา มาเบิ่งให้บรรยากาศเนาะ บรรยากาศยังอยู่แล้ววะ บรรยากาศยังอยู่
ใช่ มันเอานี่ใส่เลย หัวก็หา เอาข้ามแจ้งขึ้นง่ายนะ คุณก็รับพูดนี่ เอานี่ใส่เลยเถอะ หัวก็หาเอาข้ามแจ้งมาจากแจ้งนี่
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มาชมตะวันรอนที่หนองหารและก็ ตึกปลาธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมที่ ติดตามวิถีไทย ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงนี่ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน สิ่งต่างๆที่มันบ่ดีก็ให้ ฝากฝังไว้กับดวงอาทิตย์ลงไปใต้ดินพุละ ตื่นมื้อเช้ามาก็ให้มีแต่ความโชคหมานให้มีแต่ความโชคดี รับรุ่งอรุณของวันใหม่เนาะท่านผู้ชม สิ่งบ่ดีต่างๆสิ่งที่มีความบ่โชคบ่หมาน ฝากฝังไป นกกาบินกลับรังไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมกลุ่มนั่นกลุ่มนี้ นกนางแอ่นก็บินเล่นอยู่ทั้งเทิงผู้ เสียงดังแก๊ด จิ๊บจิ๊บจิ๊บเทิงผู้เนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะท่านผู้ชม แฟนพันธุ์แท้ของวิถีไทยก็คือกันนะให้โชคให้หมาน เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย ทำงานทำการก็ให้เจ้านายฮักเจ้านายแพง ข้าราชการก็ขอให้ขั้นขึ้นเงินเดือนขึ้น ปีละสองขั้นสองขั้นทำมาค้าขาย ก็ให้มีลูกค้าหลายๆได้มีกำไรเยอะๆนะนักเรียนนักศึกษา ก็ขอให้เรียนเก่งๆสอบได้คะแนนดีๆนะ คนที่ไปสอบก็คือการให้กาแม่นๆนะกาข้อที่มันแม่นๆครับ เอาสำหรับแลงมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม